โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมBattleCrush กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นตัวละคร Diana นะครับเนาะหรือว่าเทพแห่งการล่าเป็นตัวธนูตัวแรกที่เขาบังคับให้เราใช้เลยนั่นเองนะครับเนาะก็ตัวเนี้ย บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นตัวแรกที่เขาให้เราใช้เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันเก่งมากครับมันเก่งกว่าหลายๆตัวมันเก่งกว่าทุกตัวเลยมั้งยิงไกล dash ได้หลบได้ skill CC มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้ stamina ค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับไอตัวยูรัสเมื่อกี้ที่ผมเล่นน่ะโอ้โหแบบไอ้เหี้ยยูรัสวัวข้างหาอะไรก็ไม่รู้แม่งแบบเล่นยากมากผมแบบไม่ไหวเลยเนาะก็หลักๆเนี่ยเดี๋ยวมาลองเล่นกับในส่วนตัวของ Diana ดูนะผมจะไม่บอก skill แล้วกันเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะได้ลองกันมาหมดแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ อันนี้เป็น โอเค Battle Pass นะครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ไปก่อน โอเค
Stun, mascot of the Dino.
โอเคซื้อตัวเสร็จได้เล่นตลอดเลยนะครับเนาะ เมื่อกี้เล่นยูรัสเนี่ยนะครับไอตัววัวคลั่งเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับคือแบบโอ้โหปวดหัวเลยคือแบบไม่ไหวครับ คือมันเล่นแบบยากมากอะนะ skill play ผมมันไม่พอเว้ยในการที่จะเล่นมันอะมันแบบ ตัวมึงแปลกๆอะแทงก็แบบไม่สุด stun ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ skill กระโดดก็อีหยังช้าเหลือเกินแล้วก็ไม่ได้ไกลมากด้วยแล้วก็แบบรู้สึกยังไงไม่รู้อะรู้สึกตัวมันแปลกๆอะนะครับนะผมว่าแล้วก็ไอตัวยกโล่กันอย่างเงี้ยกันได้ครั้งเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้บัตรซีซีสะท้อนอีกฝ่ายนี่หว่าก็เลยงงๆเหมือนกันนะ เราอาจจะต้องเล่นให้มันเป็นกว่านี้อะนะครับเนาะผมก็เลยแบบไม่ไหวแล้วผมเล่น2รอบนะเป็นตัวละครตัวเดียวที่ผมเล่น2รอบเลยนะยูรัสอะผมก็เลยแบบโอ้โหเชื่อไม่ไหวว่ะปวดหัวนะโอเค โอเคเรามาเล่น Diana นะครับตัวแรกที่เขาให้เราเล่นเลยนะครับ Diana นี่ครับตัวนี้
My arrow never.
เขาเล่นเป็นยูรัสนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ผมแบบไม่เอาเลยนะครับ โพไซดอนล่าง skin ปืนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น ตัวของนักฆ่านะผมจำชื่อไม่ได้นะชื่ออะไร รู้ว่าเขามี skill ตีติดพิษนะครับตัวนี้นะตีติดพิษ เดี๋ยวมาลองเล่น Diana ดูครับ
Select your starting point.
ลงตรงนี้ดีไหมเพื่อน ลงตรงนี้แหละช่วยๆกัน มันต้องช่วยกันในการลงครับไม่งั้นมันแบบว่าถ้าเราไปลงแบบแยกกันตายครับ จริงๆเกมนี้ต้องลงกับเพื่อนยกเว้นมันจะมีโหมดโซโล่นะโหมดโซโล่เนี่ยเล่นได้ครับเล่นได้ โอ้โหเฮียแล้วคือเพียบเลย2ตี้นะนี่อยู่ด้วยกันปะ
Change your starting point.
ผมอยู่ใกล้ๆเพื่อนดีกว่าครับอยู่ใกล้ๆเพื่อนดีกว่าเนี่ยสีขาวๆเพื่อนเรา สีฟ้าๆนะครับเนี่ยเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เลยอยู่ใกล้ๆเพื่อนเลย
Battle Crush!
มา Battle Crush แล้วมา
Never returned empty-handed from a hunt.
โอเค
Designating safe area.
ปังเข้าไปล่วงไปดิ มาดิมาดิ พี่ขอเก็บยาหน่อยน้อง โอเค
A sealed item appears.
Fall back.
เข้ากับเพื่อนครับเข้ากับเพื่อนก่อน
Hello, friend. How's the hunt going?
ปังนะครับโอเค โดนเข้าไปเป็นไงล่วงไปดิ เนี่ยผมว่าตัวเขาเก่งนะ1 2 3ครับยิงเข้าไปโดน ปังเข้าไปโดนเต็มข้อล่อเต็มแข้งเป็นไงเก่งครับ Diana ผมบอกเลยโคตรเก่ง ยิง ปั๊มยาก่อนนะปั๊มยาก่อน ดาบทองเหมือนยังไม่มีใครเก็บนะตอนนี้
Have been reduced.
โอเคโดนเข้าไปครับผมไปเก็บดาบทองดีกว่า อันนี้ดาบฟ้าใช่ไหม เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะดาบอะหรือว่ามีคนโดไปแล้ว โอเคไล่เก็บของครับไล่เก็บของไปเลย เนี่ยเก่งครับ Diana คือถ้าเทียบกับไอตัวยูรัสนี่ผมแบบตีนก่ายหน้าผากเลยไม่ไหวยูรัส โอ้มันคือผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะมันต้องคลิกแบบคลิกขวาเล็งอะแล้วค่อยปล่อย skill ไปได้ เออเคแดดครับ เพื่อนติ๊กรวมพล
Let's go.
เนี่ยผมชอบตัวละครที่มันมี dash แบบนี้แหละนะครับมันถึงเล่นง่ายในการเล่นอ่ะ ไม่มี skill dash หลบกำแพงก็ต้องมานั่งอันนี้กล่อง อันนี้แฟดนะครับ
Areas have been reduced.
กดแฟดมียา1ขวด ผมกระโดดได้กระโดดแล้วกด skill ตีธรรมดาได้ขอเก็บดาบหน่อยแล้วกันบวก2ครับ ดาบบวก2อย่างน้อยก็โอเคดาบบวก2ไป โอเคเขาล่องหนให้ทั้งทีมนะ โอเคทุกอย่างถล่มหมดเลยครับตอนนี้
We should move.
Designating safe areas.
This way. Let's go.
เอาโดนครับโดน ultimate ครับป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 ับล่วงเป็นไงแต่ครับยิงยิง ยิงครับ เฮ้ยเพื่อนเราบวกแล้วเพื่อนเราบวกแล้ว อุ้ยเชี่ย ปังเข้าไปเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะก็ได้อยู่นะ ยิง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  อุ้ยชิบหายแล้ว โดดครับแล้วก็โอเคลอยหนีออกมาได้ก่อน ผมว่าดักก่อนดีกว่า
Designating safe areas.
โอ้ยโดนเฉยว่ะ skill โดนครับ skill โดน ปังโดนเข้าไปเอาล่วงเกือบล่วงเอายิงซ้ำครับอย่างนี้ ยิงยิงยิงเข้าไป ultimate skill ครับ ultimate ครับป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 ับบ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 ับเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเอามาดิมาดิมาดิ มาดิพี่ชายมาดิพี่ชาย มาดิพี่ชายเอาผมยิงโดนแต่ผมจะตายเนี่ย อ๋อ เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหไม่น่าเดินแหลมออกจากเพื่อนเลยครับ เอ้ยเอาเรื่องอยู่นะแดน่าครับแดน่าเอาเรื่องอยู่ คือต้องเล่นกับทีมแหละนะครับผมว่าเกมนี้มันต้องมี sup นะ sup เอามา heal เอามาโล่นะครับมันจะได้ยืนแทงได้ไม่งั้นยืนแทงไม่ได้ครับ ร่วงไป2แล้ว คือการควบคุมของมันอ่ะผมว่ามันควบคุมไม่รู้อ่ะเล่นในมือถืออาจจะไม่แปลกนะแต่ว่าควบคุมในคอมอ่ะมันยากครับมันมีเมาส์คลิกซ้ายคลิกขวาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมี skill Q skill E ไว้แบบว่า คือมันน่าจะต้องมีปรับแต่งผมคิดว่านะ skill Q skill E มันล็อกเองก็จริงแต่ว่าบางทีอ่ะอยู่ไกลๆมันไม่ล็อกให้แล้วก็บางทีเราจะกดใช้ skill เราต้องลากเมาส์ไปกดอะไรอย่างเงี้ย มันก็แปลกๆในความคิดผมอยู่นะ ในอนาคตมันน่าจะต้องมีการปรับให้แบบเฮ้ยในคอมมันคลิกขวาเป็นการใช้ skill Q คลิกซ้ายเป็นการใช้ skill E บ้างอ่ะอันนี้คือเราคลิกขวาเนี่ยคือการเล็ง skill ไงก่อนที่เราจะใช้ skill Q หรือว่า skill R อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามันแบบ เอ้ามึงจะให้กูเล็งทำไมทั้งๆที่แบบว่าคุณก็สามารถทำให้เป้ามันล็อกตามเมาส์ได้เข้าใจไหมปกติเกมอื่นๆอ่ะมันจะให้เป้าล็อกตามเมาส์ถูกไหมครับ แต่ว่าเกมนี้คือแบบเฮ้ยมันทำไมเราต้องกดลากเอาเหมือนมือถืออ่ะนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันอันนี้คือจบเกมแล้วนะครับเนาะก็เอาไว้เจอกันตัวหน้าเพราะว่าผมมองว่าตัวของไอตัว Diana เนี่ยค่อนข้างเก่งพอสมควรอยู่นะแต่ว่าเราแหลมไปนิดนึงเราไม่รอเพื่อนคือเราไม่ได้ฟาร์มของด้วยแหละนะครับนะเมื่อกี้เราไม่มียาถ้าเรามียาเนี่ยเราสู้ได้นะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ